The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round all day long. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, swish, swish all day long.
สวัสดีค่ะ ทัศนี เอื้อวิทยาค่ะบรรณาธิการบริหาร Real Parenting นะคะ วันนี้เราเจอกันในงาน Milk Lover Festival นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของงาน Health Cuisine and Beauty Festival ค่ะ ที่ศูนย์สิริกิติ์ หกถึงสิบ กรกฎาคมนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
The babies on the bus go where, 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 where. The babies on the bus go where, where, where.
วันนี้มาเจอกับมุมแรก อันนี้คือมุมของ Milk Lover Category นะคะ เป็นมุมที่จะบอกว่านมแต่ละช่วงวัยนี่มีอะไรบ้าง ตั้งแต่นมเด็ก นมแม่ท้อง นมคนทำงานนะคะ แล้วก็จะมีมุมของนักโภชนากรนะคะ จาก Real Parenting แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยชั้นนำเนี่ยค่ะ จะมาให้คำปรึกษาเรื่องของนม จะได้มามีโอกาส checklist กันนะคะ ว่าคุณเนี่ยขาดนม ขาดสารอาหารอะไรบ้าง แล้วก็นมที่คุณขนมคือนมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ถัดมาเลยนะคะถัดจากนมของนักโภชนาการแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะเป็นโซนของถ่ายภาพกับ Real Parenting นะคะ คุณพ่อคุณแม่ซึ่งซื้อของครบ สามร้อย บาท ตรงไหนก็ได้ในงานนี้นะคะ ถ่ายรูปครอบครัวกับเราได้ที่นี่เลยอะค่ะ นำสแตมป์มาด้วยนะคะ ถ่ายรูปได้ฟรีค่ะ ค่ะ สำคัญมากมุมนี้คือมุม Milk Bar ค่ะ เป็นมุมที่นมแต่ละยี่ห้อจะมาให้ชิมนมกันนะคะ ก็จะมีนม เอช สิบหก พี อี Gold จะเป็นไอศครีมแบบจากนมทารกนะคะ แล้วก็จะมีนมของนมมูร่านมควายนะคะ จะมาให้ชิมกันนะคะ ชิมฟรีนะคะ แต่ว่าจำกัดต่อวันนะคะ ให้รีบมานิดนึงแต่ละวันนะคะ ค่ะ อันนี้คือนมแพะนะคะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ นมแพะจะผ่านการวิจัยนะคะ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะคะ นมแพะเนี่ยสามารถเอามาทำผลิตภัณฑ์ได้หลายอย่าง มีคุกกี้นมแพะด้วย มีโรตีสายไหมด้วย อันนี้เป็นไอศครีมรสนมแพะนะคะสำหรับโซนนี้คือโซน Wall of Fame นะคะ จะเป็นโซนที่ให้คุณพ่อคุณแม่ส่งภาพของน้องๆที่ขณะดื่มนมนะคะ จะเป็นดื่มนมแม่ จะเป็นดื่มนมขวด นมจากแก้ว หรือจะโพสท่าเก๋ๆกับนมก็ได้นะคะ ส่งมาประกวดกัน ภาพของน้อง สองร้อย คนที่โดนใจที่สุดจะได้เข้ามาเป็น Wall of Fame ของเรานะคะ แต่ว่าจะมีอยู่ สิบ ภาพค่ะ สิบ ภาพแต่ทั้งหมดเนี่ยจะได้เป็น สิบ ภาพสุดยอดหนูน้อยนักดื่มนมนะคะ โดยที่น้องทั้ง สิบ คนนี้เราตกลงกันเห็นแล้วว่าเป็นน้องที่มี แอคนะคะ มีการมีท่าทาง มีสีหน้า แล้วก็มีสุขภาพดีจากการดื่มนมนะคะ ก็จะเห็นความน่ารักสดใสนะคะของน้อง น้องทั้ง สิบ คนเนี่ยจะได้รางวัลพิเศษนะคะ จากทางกรรมการเป็นแพ็กเกจของเล่นนะคะ มูลค่า ห้าพัน บาทนะคะ ซึ่งต้องมาที่งานที่นี่ค่ะ นอกจากที่บอกมาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะ Milk Lover Festival ยังมีสิ่งอื่นๆอีกมากมายที่รอคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนของของเล่น โซนสินค้านานาชนิดตั้งแต่ของเรื่องของนม ของใช้เด็กนะคะ เครื่องใช้ต่างๆ หรือว่าโซนต่างๆในโซน Plenary แล้วก็โซน ซี ชั้นสองนะคะ จะมีเรื่องของอาหาร เรื่องของสุขภาพต่างๆเนี่ยอีกมากมายค่ะ ที่สำคัญก็คือว่าบนเวทีของ Real Parenting โซน Milk Lover Festival ในทุกๆวันตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคม สองห้าห้าสี่ เนี่ยนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงเป็นต้นไปถึง สองทุ่มเนี่ยค่ะ จะมีกิจกรรมมากมายมารอคุณอยู่นะคะ เป็นเรื่องของเสวนานะคะ กับคุณหมอที่เก่งกาจเรื่องของการให้นมต่างๆ คุณหมอสูตินารีแพทย์นะคะ หมอพัฒนาการเด็ก รวมถึงคนดังๆนะคะ อย่างคุณหญิงไตรฉัตรที่จะมากับน้องเบลล่า มาคุยเรื่องของการดื่มนมนะคะ ก็หวังว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ลูกๆจะชวนกันมางานนี้นะคะ ได้ทั้งอิ่มอร่อย ได้สาระความรู้ แล้วก็ได้ความสนุกสนานด้วยค่ะ
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round all day long.